อ๋อไฟแดงถ่านหมด
อ๋อ
เปลี่ยนถ่าน
ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วตัวเองมามาที่วัดนี้เป็นครั้งที่สองอะค่ะอาจารย์
อือฮึ
แต่ก่อนหน้านั้นตัวเองก็พยายามที่จะไปวัดนู้นวัดนี้แต่ว่าก็คือตัวเองก็ยังทุกข์อยู่อะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วแล้ววันนี้เพื่อนบอกว่าไปวัดไหนก็ได้ที่ที่อยากจะมาแล้วพอดีว่าเพื่อนแนะนำให้มาที่นี่อะค่ะคือจริงๆแล้วตัวเองก็มีทุกข์เรื่องเรื่องลูก
อืม
คือ
คือถ้าไปวัดไหนก็ได้ที่อยากจะไปเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ ไปเจอนอนในโรงแน่เลย นะ ต้องไปวัดไหนก็ได้ที่เขาสอนพุทธวจนะ อืมสอนคำศาสดา ที่พระเขาสอนคำศาสดาของเขานะอืม
แล้วคราวนี้ก็เลยมาที่วัดครั้งที่เมื่อวันวันเสาร์ที่แล้วอะค่ะ
อืม อ่า
ก็ได้หนังสือกลับไปอ่านตอนนี้ก็อ่านจบไปประมาณหนึ่งเล่มแต่ว่าวันเนี้ยตัวเองก็อยากจะถามพระอาจารย์ว่า ถ้าลูกเราอะติดเกมมากๆเนี่ยเราจะทำยังไงไม่ให้เขาติดเกมอะ ให้เขาตั้งใจเรียนอะ
ตอนนี้เกมมันเป็นศาสดาไปแล้วนะ
อาจารย์
อืม อืม ทำยังไงให้คำศาสดาของเราเนี่ย น่าเชิญชวนน่าติดอย่างเกมมั่ง โยมดูหลายๆคนตอนเนี้ย ติดถ่ายทอดสดนะของวัดนาพงเนี่ยโยมที่ฝรั่งเศสที่หลายๆคนเลย ดูตลอดเลยทั้งวันเลยนะส่งข่าวมาบอกขนาดอายุแปดสิบแปด เก้าสิบสี่นะ ลูกหา iPad ให้ดูตลอดเลยทีนี้นะ ติดคำพระศาสดา นะ ต้องให้เขาได้ฟังสักนิดหนึ่งหาวิธี นะ พาไปโน่นไปนี่นะ <coughs> ลองหาเครื่องล่อเขาบางอย่างมั่ง แล้วล่อมาแล้วให้ได้ยินได้ฟังคำศาสดา เหมือนเศรษฐี ให้เงินลูกไปฟังธรรมะผู้เจ้า นะเอาลูกเอาตังไปไปฟังธรรมะมาสิผู้เจ้าพูดอะไรมั่งนะ <laughs> หรือ พระนันทะเนี่ยอยากจะลาสิกขา นะ นึกถึงแฟนเก่าตัวเองผู้เจ้าบอกอ่ะนันทะไปเที่ยวสวรรค์กันบ้าง <laughs> พาไปเที่ยวสวรรค์ไปดูนางฟ้า เป็นไงนางฟ้าโอ้โหสวยมากเลยกับแฟนเธอไปเนี่ยเหมือนนางลิงถูกไฟลวก โอ้เห็นไหมดีกว่าต้องเยอะ ก็เลยบอกว่าอ่ะ เรารับประกันให้ถ้าเธอบวชต่อเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยเดี๋ยวเธอจะได้นางฟ้ามาครองนะ อ่าเอาไหมนันทะเอาเอาแลกกันนะอยู่ต่อ พอพาลงมานะจากสวรรค์ พระนันทะก็เดินจงกรมนั่งสมาธิปรารภความเพียรเอาละงานเนี้ยได้แต่งงานกับนางฟ้าแน่นะอ่า ก็ทำความเพียรไปมาพวกภิกษุก็ล้อว่าอู้เนี่ยหวังจะได้นางฟ้าเนี่ยทำความเพียร นะ ก็ <coughs> พระนันทะก็ รู้สึกละอายก็ทำความเพียรไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนะบรรลุธรรม ก็เลยมากล่าวคืนคำกับพระศาสดาบอกไม่อยากได้ละอ่า <laughs> พระเจ้าก็บอกว่าอ่า คำกล่าวเนี่ยเป็นอันคืนตั้งแต่ท่านบรรลุธรรมแล้ว นะอ่า นั้นอันเนี้ยเราก็หาเครื่องล่อซะหน่อยเนาะ อ่าลองล่อมาสักนิดหนึ่งอืมแล้วก็ให้ได้ฟังคำพระศาสดาเดี๋ยวเขาเข้าใจเองอ่ะ อืม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ยังอ่านหนังสือของพระอาจารย์แล้วหลายเล่มบางครั้งเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ซึ่งมันเป็นคำค่อนข้างที่จะยากอะค่ะพระอาจารย์
อืมอืม
ยายะโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางบางครั้งรู้สึกว่าเออตรงนี้มันแปลว่าอะไร
อืม
อันนี้จะไปหาหาคำตอบได้ตรงไหนพระเจ้าค่ะ
อืม หาคำตอบได้จากพระที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะ พุทธเจ้าบอกให้เข้าไปซักไซ้ไล่เลียงสอบถามทวนถามแก่ท่านว่าข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ใน ด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ นะ หรือถ้าโยมไม่มีโอกาสมาโยมอ่านให้มากเสพครบให้มาก คำพุทธเจ้าจะมีคำตอบอยู่ในนั้นเสร็จ เป็นคำของคนคนเดียวในโลกที่พูดอธิบายความหมาย คำของตัวเองไว้เสร็จสรรพทั้งหมดสมบูรณ์บริบูรณ์ นะอ่า
ค่ะก็เคยกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะยาก
อือฮึ
คือบางทีพระอาจารย์เองก็ยังไม่ไม่ทราบต้องไปค้น
ใช่ใช่ก็ต้องถามสิว่าคำอะไร
ค้นคว้าด้วย
ถ้าคำคำนั้นอาตมาไม่รู้โยมก็ยังไม่ต้องรู้หรอกเก็บไว้ก่อน นะอ่า เพราะว่าไม่มีพระคนไหนรู้ไปทุกเรื่อง เพราะว่าถ้าพระอ่านคำพุทธเจ้ารู้เรื่องหมดก็เป็นศาสดาเองละ นะมันจะมีติดบ้างมากบ้างน้อยบ้างนะอ่านั้นเราติดคำไหนเราก็ <coughs> มาถามใช่ไหมอ่ามาถามถ้า อ่าผู้ที่ศึกษามาก่อนเราเนิ่นนานยังติดอยู่อ๋อก็ให้ทราบเลยอย่าเพิ่งไปสนใจคำนี้มันวางไว้ก่อนใช่ไหม มันไม่จำเป็นจะต้องรู้ทั้งหมดไม่เหมือนพ็อกเก็ตบุ๊กที่โยมจะต้องนั่งอ่านรู้หมดมันไม่ใช่มันคือสัจจะความจริง นะและการไม่รู้ตรงนี้ขวางกั้นการหลุดพ้นไหมไม่ขวางไม่ขวางก็ปล่อยมันไว้ นะใช่ไหมอ่า เราไม่ได้ตัดต้นไม้นี้แล้วเราออกจากป่าได้ไหมออกได้ตัดต้นอื่นไปแทน ใช่ไหมตัดเฉพาะต้นที่ขวางหน้าเราแล้วก็ออก ป่าไปได้ไม่ใช่ไปปราบต้นไม้มันทั้งป่าเลย นะไอ้ต้นนี้ก็ตัดไม่โค่นไม่หักสักทีตัดมันอยู่นั่นน่ะแทนที่จะไปตัดต้นเล็กๆแล้วเดินไปทางอื่นใช่ไหมอ่า ต้องฉลาดนะนะอืม
แต่หนูก็เข้าใจนะคะพระอาจารย์อย่างเช่นว่าพระอาจารย์บอกว่าละนันทิก็คือละความเพลิน
อืม
ถ้าเราเพลินไปในนันทิก็เท่ากับเราก็ไปสร้างอุปทาน
อืมอืม
ใช่ไหมคะพออุปทานเราก็จะไปสร้างเวทนาสร้างภพสร้างชาติต่อไป
อืม อืม อืมอืม
ใช่ไหมคะถ้าเราละจากนันทิเราก็กลับมาดูลมหายใจ
อืม
แล้วก็เป็นการเจริญอานาปานสติโดยการดูลมหายใจ เอ่อพระพุทธองค์ก็อยากจะเหมือนท่านอยากจะบอกให้เราอ่ะมีสติดำรงมั่นอยู่กับทุกขณะที่เราทำนั่งก็รู้ว่านั่งยืนก็รู้ว่ายืน
อือฮึ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ถูกต้องใช่ไหมคะพระอาจารย์
การอยู่กับปัจจุบันได้ประโยชน์อะไรโยมต้องรู้ลึกเข้าไปอีกโยมจะเห็นการเกิดการดับ
ค่ะ ค่ะของรูปของนามใช่ไหมคะ
อ่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตของอารมณ์ไม่มีอารมณ์ใดอยู่ถาวร
ค่ะ
โกรธคนนี้มากเลยไม่ถาวรเดี๋ยวก็ดับ
ค่ะ เดี๋ยวก็หายค่ะ
ใช่เดี๋ยวก็หาย
ค่ะแล้วอารมณ์อื่นก็เข้ามาแทเข้ามาใหม่
ใช่ ใช่มันจะมีเกิดมีดับอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีรักถาวรเกลียดถาวรไม่มีเปลี่ยนแปลงตลอดอืม
ค่ะ ค่ะกราบเรียนพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อือฮึ
เอ่อ เรื่องพระพระวักกะลิกอะค่ะ
วักกะลิทำไมเนาะ
ค่ะ ก็คือว่าพระพุทธองค์จะทรงสอนว่าไม่ให้พระวักกะลิกติดในรูปและก็เสียงของพระพุทธองค์
อืมอืม
ใช่ไหมคะพอถึงช่วงเอ่อออกพรรษาท่านก็ไล่พระวักกะลิกไปว่าให้ท่านน่ะ ไปจากเราซะท่านวักกะลิกก็เสียใจน้อยใจว่าพระพุทธองค์อ่ะไม่ไม่ทรงรักหรือว่าทรงโปรดพระวักกะลิกแล้ว ท่านก็เลยหนีขึ้นเขาคิชกูฏไปแล้วก็ จะกระโดดเขาคิชกูฏพระพุทธองค์ก็เลยทรงมาโปรดว่าวักกะลิกวักกะลิกเราอยู่ที่นี่ท่านก็รีบลงมาหาซึ่งเหมือนกับท่านสอนจะเป็นคำสอนของท่านว่าไม่ให้ยึดติดในตัวของพระองค์ท่านจะมายึดติดทำไมในร่างกายอันเน่าเปื่อยแล้วท่านพระวักกะลิกก็เลยเข้าใจเจริญสติปัฏฐานสี่ได้ อันนี้คือเหมือนพระพุทธองค์บอกว่าถ้าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นเรา
อืม อืมอืม
ถึงถึงเจ้าจะอยู่ใกล้เราแต่ท่านถ้าไม่เข้าใจธรรมะของพระพุทธองค์ก็เหมือนกับท่านเจ้าอยู่ไกลเรา
อืม
อันนี้คือท่านจะไม่ให้ยึดติดเลยแม้กระทั่ง
ตัวพระองค์เอง
เอ่อ ใช่ค่ะตัวพระองค์เองหรือหรือบุคคลหรือพระที่เป็นพระครูบาอาจารย์ใช่ไหมเจ้าคะใช่ไหมคะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ ใช่พระเจ้าจึงบอกวักกะลิประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้นะพระองค์บอกเนี่ยกายพระองค์เป็นกายเน่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะอ่าตัวธรรมะสำคัญ คือเห็นผู้เจ้าหรือมองผู้เจ้าหรือรู้จักผู้เจ้ารู้จักไปให้ถึงธรรมะของท่านสิ ผู้เจ้าจึงบอกเธอเนี่ยเป็นโอรสอันเกิดจากปากของตถาคต ปากผู้เจ้าร่างกายผู้เจ้าจะใช้ปากเนี่ยพูดคำออกมา ตัวคำพูดเนี่ยเรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวทำให้เราเนี่ยเข้าถึงนิพพานได้ ไม่ใช่ก้อนกายผู้เจ้าก้อนกายผู้เจ้าทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่พระองค์ใช้ปากพระองค์จึงบอกเราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากปากตถาคต นะเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทแห่งธรรมนะตัวธรรมะสำคัญที่สุดนะ
แต่หนูไม่เข้าใจว่าเออจะจากพระไตรปิฎกหรือเปล่าที่บอกว่าพระวักกะลิกท่านก็คิดว่าท่านน่ะคงจะหมดจากเอ่อเวทนาแล้วท่านก็เลยทำกาละที่ว่าเอ่อฆ่า
อืม
ฆ่าตัวตายโดยศาสตราวุธแล้วท่านก็รู้ว่าเออการเวทนานั้นยังมีอยู่กับเราหนอ
อืม
แล้วท่านก็เลยเจริญสติปัฏฐานสี่ให้เข้าแล้วท่านก็ถึงปรินิพพานแล้วพระพุทธองค์ก็มากับพระอานนท์มาหาพระพระวักกะลิแล้วก็บอกว่า เนี่ยพระอานนท์ท่านดูสิเอ่อจะเห็นกลุ่มกลุ่มควันหมอกควันนั้นไหมก็บอกว่าเห็นพระเจ้าค่ะแต่ว่าหมอกควันนั้นก็คือมารที่หาตัวพระพระวักกะลิกไม่เจอเพราะว่าพระ วักกะลิกน่ะปรินิพพานไปแล้ว
อ่าอ่า
ใช่ไหมคะตรงเนี้ยหนูไม่เข้าใจว่าทำไมพระวักกะลิกถึงทำ ฆ่าตัวท่านนะคะ
ก็แล้วแต่กรรมเป็นอย่างนั้นนะ นะ กรรมของใครของมันนะดังนั้นพระอรหันต์ฆ่าตัวตายมีนะ แต่พระเจ้าไม่ได้สรรเสริญการฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะใช่
แต่โยมบอกอ้าวแล้วทำไมเป็นก็กรรมมันเป็นอย่างนั้น ท่านสร้างมาเป็นอย่างนั้นทำไมพระโมคคัลลานะถึงถูกทุบตีตายอ่ะก็กรรมมันเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมเพราะท่านเคยไปทำอย่างนี้อย่างนี้มาก่อนใช่ไหมอ่าแต่จิตหลุดพ้นแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ
ก็ไม่ได้เป็นปาณาติบาตหรืออะไรค่ะ
เป็นก็เป็นก็เป็นเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว
เป็น
แล้วยังไงอ่ะศีลมีอะไรไม่มีอะไร นะพรหมจรรย์นี้เป็นไปพร้อมเพื่อการ ถึงพร้อมด้วยศีลเหรอไม่ใช่ ถึงพร้อมด้วยสมาธิเหรอไม่ใช่ ถึงพร้อมด้วยญาณทัศนะไม่ใช่
ค่ะ
เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเมื่อถึงแล้วไปพูดอะไรเรื่องศีลไปพูดอะไรเรื่องสมาธิ
ค่ะ
นะหมดราคาไปแล้ว
แต่ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเริ่มต้นด้วยการทานศีลและภาวนา
อืม อืม ก็นั้นมันเริ่มต้นนี้เขาสำเร็จแล้วอ่ะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
จะไปพูดอะไรเรื่องเหล่านั้น
ค่ะ
มันคนละขั้นตอนกันแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมอ่า
ค่ะ ถ้าจิตอยู่ในอุเบกขาก็ให้ในให้ให้เราดูในอุเบกขาใช่ไหมคะพระอาจารย์
อืม
อุเบกขาก็เป็นอนัตตาใช่ไหมคะพระอาจารย์
อืม
มันก็ยังไม่ได้เที่ยงใช่ไหมคะ
ก็เกิดดับอุเบกขาไม่ดับแล้วอุเบกขาก็เกิดดับ
เกิดดับใช่ไหมคะ
อืม
พออุเบกขาดับสิ่งอื่นก็เกิดตามมาภพชาติก็เกิดใหม่จึงเจริญสติเจริญสติไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ อ่าฮะ
ดูจนกระทั่งว่าอุเบกขานั้นก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกธาตุมันมันไม่มีอะไรมันแปรปรวนแล้วเป็นทุกขังอนัตตาจริงๆใช่ไหมเจ้าคะ
อืม อืม นะฮะอ่าฮะ
ค่ะ
อืม
สาธุค่ะอาจารย์
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ